ช่วงสุดท้ายนี้อยากจะรู้จักสารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์จังเลยครับพี่รัฐ
ใช่แล้ววันนี้เราจะพาไปรู้จักนะคะ
ครับ
DLD Cyber Unit นะคะเขาบอกว่าเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่จะมาเฝ้าระวังกรมปศุสัตว์บนโลกออนไลน์เป็นอย่างไรไปดูพร้อมๆกันค่ะ
เบื้องหลังความสะดวกสบายของโลกออนไลน์ คือเงาของอาชญากรรมที่แฝงตัวเข้ามาใกล้กว่าที่คิด ทั้งการหลอกลวง สินค้าอันตราย และเครือข่ายผิดกฎหมายที่พร้อมหาผลประโยชน์ แต่ทุกร่องรอยดิจิทัล คือเบาะแสที่เราไม่เคยมองข้าม เราคือสารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์ DLD Cyber Unit หน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อเฝ้าระวัง สืบสวน และปราบปรามการกระทำผิดตามกฎหมายของกรมปศุสัตว์บนโลกออนไลน์โดยเฉพาะ ภารกิจของเราคือการปกป้องประชาชนและเกษตรกรให้พ้นจากภัยคุกคามเหล่านี้ การทำงานของเราเริ่มต้นจากการเฝ้าระวังทุกแพลตฟอร์ม ใช้เทคโนโลยีและเครื่องมือ DLD 4.0 เพื่อแกะรอยเครือข่ายที่ซ่อนตัวอยู่หลังหน้าจอ เมื่อพบเบาะแส ข้อมูลทุกชิ้นจะถูกนำมาวิเคราะห์และวางแผน ประเมินความเชื่อมโยง เพื่อระบุเป้าหมายที่ชัดเจน และวางแผนการเข้าปฏิบัติการอย่างรัดกุมที่สุด และเมื่อเป้าหมายถูกล็อกทีมสารวัตรไซเบอร์จะเข้าปฏิบัติการทันที เราทำงานร่วมกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย เพื่อทลายเครือข่ายการกระทำผิดกฎหมายให้สิ้นซาก ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติการตรวจห้องเย็น 5 แห่ง ตรวจพบซุกเนื้อควายเถื่อนเกือบ 100 ตัน ยึดซากหมูเถื่อน 1.8 ตัน จับกุมเจ้าของโรงชำแหละย่านบางซื่อ การลักลอบขนย้ายเนื้อหมู การประกอบกิจการไม่ถูกสุขอนามัย ซึ่งมีความผิดตามกฎหมายโรคระบาดสัตว์ โดยซากสัตว์ของกลางที่ทำการยึดอาญาของสารวัตรและกักกัน จะดำเนินการทำลายตามระเบียบกรมปศุสัตว์ที่เกี่ยวข้อง และคอยตรวจสอบจับกุมผู้ที่กระทำผิดตามกฎหมายอื่นๆ ตามที่กรมปศุสัตว์รับผิดชอบ เช่น กฎหมายป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ กฎหมายควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์ ยาสัตว์ กฎหมายควบคุมการฆ่าสัตว์เพื่อการจำหน่ายเนื้อสัตว์เป็นต้น นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของภารกิจเรา เราไม่เคยหยุดนิ่ง และทำงานตลอด 24 ชั่วโมง สารวัตรปศุสัตว์ไซเบอร์
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับลาไปก่อนนะครับ
เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ